ในครอบครัวเนี่ยมีบริษัทเพชรรุ่งโรจน์ก่อสร้างอยู่แล้ว แต่เราว่าในแถบอำเภอปากพยูนของเรามีเพลนน้อย เราไม่สามารถสั่งคอนกรีตผสมเสร็จตามต้องการของเราได้ เราเลยเริ่มบริษัทเพชรรุ่งโรจน์คอนกรีตขึ้นมา เพื่อผลิตเองใช้เอง ในเมื่อลูกค้าต้องการ เราก็จำเป็นต้องขยายตลาดขึ้นไปเรื่อยๆ ปัจจุบันเนี่ยเรามีอยู่สามสาขา สาขาแรกก็คือปากพยูนซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่สาขาที่สองอำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา สาขาที่สาม สาขาห้วยทราย อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุง เราสามารถรองรับลูกค้าได้ทุกที่ เรามีระบบ จี พี เอส ติดตามรถทุกคัน ลูกค้าติดต่อมาเนี่ยเราสามารถบอกได้ว่าเราถึงลูกค้าภายในเวลาเท่าไหร่ หัวใจหลักของเราเนี่ยเราต้องเชื่อมั่นตรงนี้ว่าเมื่อไหร่คนเราเมื่อรู้จักกันครั้งแรกเนี่ยครั้งที่สองต้องมีครั้งที่สองเราจะทำยังไงให้เขาเชื่อมั่นในตัวเราเขาวิ่งมาเรามันอยู่ที่งานบริการให้เป็นเลิศ แล้วเรื่องคุณภาพโดยการทำมาตรฐานอุตสาหกรรมมก.เนื่องจากเรารักษาคุณภาพมาตลอดเราต้องเลือกใช้วัตถุดิบที่ดีเราใช้ปูน SCG เจ้าเดียวตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้ เมื่อเราได้ Endorsed Brand เข้ามานี่ได้รับใบรับรองใช้ปูน SCG เขาเห็นสติกเกอร์ที่ติดข้างรถเขาก็เชื่อมั่นในคุณภาพของ SCG แล้วก็ปากต่อปากออกไปทำให้ธุรกิจของเรามีลูกค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ประทับใจทางทีมงานของ SCG เขาจะมาดูแลให้เราคือเขาจะเป็นพี่เลี้ยงให้เราตลอด ในฐานะที่โรงงานเพชรรุ่งโรจน์คอนกรีตเราก็จะผลิตสินค้ามีคุณภาพให้ลูกค้าเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ของเรายิ่งขึ้น ขอให้เชื่อมั่นในคุณภาพสินค้าของเราและงานบริการของเราครับผม